เดี๋ยวก็ว่าดิ
มา อย่าขำนะ วางนิ่งๆ เป็นอะไร อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆสิ มันไม่เป็นแล้วเนี่ย ไหนดูสิ ไม่เป็นเลยเนี่ย อีกข้างนึง เอาข้างนี้มา
เอ้ย จะหงายท้อง
ข้างนี้มา วางลง วางลงดีๆ ข้างโน้น เป็นมือแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เป็นมือด้วย เอามา เอาอีกข้างหนึ่ง เปลี่ยนกระดาษก่อน เปลี่ยนกระดาษ นิ้วอะไร
นิ้วกลาง
เอาลง แบมือ แบมือ อย่าขำนะ เป็นมือยัง
เป็นมือแล้ว แล้วก็อีกต่อไป อ่ะ
โอเคยัง เป็นมือไหม
เป็นมือแต่เก๋ เก๋ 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 เราเอามือมา
มา กูทำ
โอเค
ทำได้ไหมเนี่ย เป็นมือไหมอ่ะ ไม่เห็นเป็นมือเลยอ่ะ
ไปดิ
เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นเป็นเลย
โอเค เอาใหม่
แผ่นที่ ทีละแผ่นสิ
ทีละแผ่น โอเค เก๋ เก๋มาวาง เก๋มาวางเลย
เอา ขยับไปหน่อย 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 อ้าว เป็นมือไหม เป็นมือไหมเนี่ย
ไม่เป็น
ว้า ทำไมไม่เป็นมืออ่ะ เป็นยัง